สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหน่วยบนนะครับใช้หลักสิบครั้งที่สามบวกกันนะครับใช้หลักสิบครั้งที่สามบวกหลักสิบครั้งที่สามนะครับ ตรงนี้ก็สถิติตั้งต้นสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกนะครับตรงนี้ผมจะเลื่อนให้ดูนะครับว่ามาดูงวดล่าสุดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับตรงนี้นะ นะครับก็เลื่อนลงไปก็จะมีตัวหลุดเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่หลุดนะครับตรงนี้มาดูวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับตรงนี้ดับเลขสี่นะครับมาที่หกนะครับตรงนี้สี่ดับอยู่มาดูในหนึ่งสิงหานะครับตรงนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับวันที่สิบอ่าที่หนึ่งสิงหานะครับก็จะเป็นเลขสองบวกสองคือสี่ดับหลักหน่วยบนเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ